เอาละครับทางเจ้าหน้าที่นะครับมาจัดระเบียบแถวนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง บ้านที่รัก ได้รับเกียรติจากได้หายดีเป็นปกติแล้ว มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านนายกได้ให้เกียรติเป็นประธาน ในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด รุ่นอาวุโส สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีขึ้นไป มี แปด ทีม รวมทีมทั้งหมดที่เข้า ฝึกให้เกิดทักษะในการเล่น รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และมีน้ำใจ
คณะกรรมการตลอดจนเจ้าหน้าที่ตำรวจกรรมการหมู่บ้าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติทุกครั้งครับ ที่ได้ มาเป็นประธานพิธีที่นี่ ทำไมเราต้องเสียเวลาเปิด มาถึงแล้วก็ลงสนามเล่นกันไปเลย แต่จะบอกน้องๆเยาวชนนักกีฬาให้พี่น้องๆไว้ว่าจัดถึง ยี่สิบห้า ครั้ง ผมเป็นนายกมา สิบสอง ปี มีแค่ สอง ปีที่ไม่ได้มาก็คือที่ ปีโควิดไม่ได้จัด นอกนั้นผมมาทุกปี แล้วยิ่งรอบลึกๆ รอบสำคัญ รอบตัดเชือกและรอบชิง ถ้าไม่มีฝนสภาพมันจะดีกว่านี้ แต่ผมขับรถผ่านมาแม้จะมีฝนเศรษฐกิจในชุมชนนะครับ แล้วก็อยากให้ กองเชียร์นักกีฬาทุกคนนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเราช่วยกันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
เซ็นเตอร์นะครับก็ หลังจากการถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึกเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้รับชมกันนะครับนะครับส่งรายชื่อนักกีฬาเป็นนัดแรกนะครับ ถือว่าส่งมา ก็ถือว่าเป็นคู่แรกครับในการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับ หลังจากนี้ครับ ก็จะได้รับชมนะครับสำหรับ
สมชายครับตีบอลออกไปที่ด้านกลางขวาที่ได้ชัดได้ชุมผานี่ครับสำหรับยิ่งใหญ่เซ็นเตอร์ที่บอลซ้อมครับมีสนามซ้อมเป็นของตัวเองวันนี้นี่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่เซ็นเตอร์มาที่ด้านเจ้าแอร์อธิชาติของบอลอยู่สำหรับอธิชาติคืนมาที่ด้านชัดในลูกนี้โดนสกัดไว้ได้ก่อนบอลนี่ก็อดีตผู้เล่นกัปตันทีมจากทางด้านสาแก้วมาที่ด้านเจ้าจอร์จเอกพงศ์เอกพงศ์คลองบอลอยู่สำหรับเอกพงศ์ยัดเข้ากลางมาที่ด้านสมชายดีประวัติมาที่ด้านกำมรัตน์คำพันธ์นี่ก็มาคลองใหญ่บ่อยอยู่แล้วครับสำหรับกำมรัตน์มาที่ด้านเอกพงศ์แล้วยังไงกำมรัตน์ตีบอลยิ่งใหญ่เซ็นเตอร์ครับจากจังหวัดจันทบุรี ดีกรีนี่ก็คว้าแชมป์มากมายด้วยกันทั้งคู่ครับนี่ครับทางด้านสีฟ้านี่ก็มาดูครับที่ด้านเซนเตอร์นี่วันนี้นี่ได้ทางด้านเจ้าอาร์มชินวัตรครับมายืนในตำแหน่งเซนเตอร์ มาที่ด้านสมชายครับนี่ครับก็ตามสไตล์ครับคลองบอลนี่ก็จะไปออกสีแดงครับบอลรับแล้วรอโต้